สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ข่าวนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เป็นวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas กับทุกท่านด้วยนะครับ ในตารางข่าวนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวันหยุดธนาคารนะครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์นะครับ สวิสฟรังก์ ยูโร แล้วก็ค่าเงินปอนด์หรือว่าอังกฤษนะครับ แคนาดา แล้วก็อเมริกาเป็นวันหยุดธนาคารนะครับ มีอยู่ประเทศเดียวที่ไม่หยุดคริสต์มาสก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรามาดูข่าวของประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เข้าสู่ภาวะเสี่ยงนะครับ ที่จะเป็นประเทศที่มี เอ่อ เป็นประเทศเงินฝืดนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลข Consumer Price Index นะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ ลดลง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่ายังมีข้อดีอยู่ ยังมีข้อดีอยู่นะครับ สำหรับประเทศญี่ปุ่นก็คือว่าอัตราการว่างงานนะครับ ลดลงนะครับ เหลือแค่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ จาก จากเดือนตุลาคมนะครับ ที่มีอยู่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของตำแหน่งงานเมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับการสมัครงานนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวงานเมื่อเทียบกับใบสมัครนะครับ มีหนึ่งงานเทียบกับใบเทียบกับใบสมัคร หนึ่งจุดศูนย์หก ใบนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ แต่ว่านะครับ แต่ว่าคิดว่าตัวเลข ตัวเลขตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่ เป็นตัวเลขที่ อ่า มี มีความใกล้เคียงกับตัวเลขก่อนหน้ามาค่อนข้างไกลแล้วนะครับ เพราะว่า เพราะว่าตัวเลขเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับ แปลว่าตั้งแต่ เจ็ด ปีที่แล้วที่สภาวะเศรษฐกิจดีจนถึง จนถึงปีนี้ที่ ที่สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ตัวเลข เอ่อ ตัวเลขของงานเมื่อเทียบกับใบสมัครเนี่ย ยัง ยังไม่ถือว่าไม่ห่างกันมากนะครับผม มาอัปเดตกันต่อครับที่ โคโรนาไวรัสแพ็กเกจนะครับ สภานิติบัญญัตินะครับ บล็อกนะครับ ไม่ให้ ไม่ให้ทรัมป์นะครับ ไม่ให้ทรัมป์สามารถดันตัว ดันตัวแพ็กเกจนะครับ ที่จะให้กับประชาชนจาก หกร้อย เหรียญขึ้นไปเป็น สองพัน เหรียญได้นะ ซึ่งมองว่ามันเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ โดยที่นอกจากสภานิติบัญญัติจะบล็อก บล็อกไม่ บล็อกหรือว่าปฏิเสธนะครับ ป- ปฏิเสธข้อเสนอนี้ออกไปแล้วนะครับ ยังมีในส่วนของสวและสสของฝั่ง ริพับลิกัน ซึ่งเป็นพรรคเดียวกับทรัมป์นะครับ ออกมาต่อต้านด้วยนะครับ ว่า สองพัน สองพัน เหรียญเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับผม มาอัปเดตข่าวนะครับ อัปเดตข่าวก่อนคริสต์มาสครับ มีข่าวดีครับ เป็นข่าว เป็นข่าวของ Brexit นะครับ Brexit บอกว่าคุณบริสจอนสันนะครับ Twitter บอกว่า deal is done นะครับ อ่า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วช่วงเวลา สี่ทุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งเพจทันโลกกับ Trader เค พี นะครับ ก็ออกมาสรุปนะครับ สรุปคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เขาดัน เอ่อ trade trade deal เนี่ยมันดันในเรื่องอะไรบ้างนะครับ ข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ จะไม่มีนะครับ ข้อตกลงเนี้ยมันมีชื่อว่า no tariff no quota นะครับ ก็คือจะไม่มีในส่วนของ จะไม่มีในส่วนของภาษีแล้วก็โควต้าการสั่งซื้อสั่งขายสินค้านั่นเองนะครับ เนี่ยครับเอ่อตัว Trader เค พี ครับเขาก็บอกเขาก็บอกมาว่าตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ได้ฉลองค่ำคืนนะครับ ทั้งสองฝ่ายตกลงอนุญาตให้มีการค้าแบบปลอดภาษีนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ ปีหน้าเลยคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่า ในในส่วนของภาคการเงินนะครับ ธนาคารหรือว่า financial company นะครับ ยังยังจะต้องเจอกับข้อจำกัดบางอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งน่าจะส่งผลกระทบพอสมควรนะครับยังยังต้องรอดูท่าทีต่อไปนะครับ ว่าพอจบดีลทั้งหมดแล้วจะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยการค้าขายการนำเข้าส่งออกนะครับ ก็เป็นศูนย์แล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ก็ข่าวอัปเดตสำหรับวันคริสต์มาสก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ